ผู้โดยสารรอขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะที่นี้สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์
พี่คนนี้เขาเดินทางคนเดียวน่ารัก
ครับ
จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถโปรดดู
เนี่ย ครั้งแรกเลยนะ
อืม
สิ่งของสัมภาระของท่านที่วางอยู่บนหิ้ง
ที่เมืองไทยนะแต่ถ้าเมืองนอกไปคนเดียวตลอด
ครับ
หรือใต้ม้านั่งที่นำติดตัวมา
แต่ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยไปไหนคนเดียวเลย
ลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะในชานชาลาที่สองจะเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช มีตัวโดยสารแล้วรอการโดยสารในชานชาลาที่สองค่ะผู้โดยสารถอยพ้นเส้นขาวแดงด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารอย่ายืนชิดติดขอบชานชาลาค่ะ
ใน Google มันมีทางอะ
เออตลก
มันก็เหมือนไอ้ที่มันไปตกน้ำมาแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละ Google บอกให้ไป
Google ก็บอกว่าเฮ้ยมีทาง
เออ
ไอ้หอกไม่ได้ดู <laughs> ให้ให้ให้ลงไปขึ้นเรือเหรอ
เออมีทางแล้วแล้ว เออตลกอ่ะ
ผมก็ใช้มันนะแต่ผมดูมันครึ่งเดียว
โอ้ยนี่ไม่อยากใช้เลย Google ไม่อยากไม่อยากเชื่อมันเลย
คือ คือต้องใช้มันแต่
พาพาพาเข้าป่าทุกทีไอ้ของ
ใช้มันครับแต่อย่าไปเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
เออพอมันผิดเส้นทางออกไกลไม่เอาแล้ว
คือเราดูท่าทางเฮ้ยมันไม่ปกติแล้วก็เริ่มไม่ต้องเชื่อมันละ
เออ เราตู้ไหนอ่ะ
เนี่ยตู้สอง
ทำไมมันเรียกสามอ่ะ
เนี่ยสองครับ
เนี่ยเหรอ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อสถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวน
ต้องดูป้ายข้างนะนะใช่ครับ โชคดีครับ
รถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชมีตัวโดยสารและนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention to the train on platform two train number F five for Bangkok to นครศรีธรรมราช Thank you ท่านที่มาส่งญาติมิตรของท่านขอความกรุณาอย่าขึ้นไปส่งญาติมิตรของท่านบนขบวนรถเพราะท่านติดไปกับขบวนรถได้ค่ะ